ครับสวัสดีครับที่เห็นตัวแมลงสองตัวนะครับ สีดำๆอยู่บนเถาแตงกวานะพอดีผมมาทำค้างแตงกวานะครับ ชื่อมวนเพชฌฆาตนะครับ ตัวเขาจะสีออกน้ำตาลดำๆเข้มๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมพยายามดึงรูปนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีปลายแหลมที่ปากนะครับ เป็นแมลงเพชฌฆาตที่คอยเป็นตัวห้ำนะครับ คอยจับหนอนกินนะครับ คือตัวเนี้ยถ้าในสวนยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับเขาก็จะคอยจับหนอนกินให้เรานะครับ ก็นะครับเป็นลักษณะตัวห้ำก็คือว่า กินแมลงกินหนอนเป็นอาหารนะครับ ก็ถ้ามีเยอะยิ่งดีครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่ามวนเพชฌฆาตพอดีผมเจอนะครับอันนี้อยู่คู่กัน2ตัวเลย ก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ นี่อยู่ที่แตงกวานะครับ เขาก็จะคอยดูแลเหมือนยามรักษาความปลอดภัยนะครับ ให้เรานะครับ ขอเพียงว่าเราไม่พ่นยาฆ่าแมลงให้ไปโดนเขานะครับ อย่าไปใช้ยาฆ่าแมลงเท่านั้นเองเขาก็จะอยู่กับเราไปเรื่อยๆแล้วก็ขยายพันธุ์นะครับ โอเคนะครับ ถ่ายให้ดูกัน เดี๋ยวเขาก็คงเดินไปเดินมาแถวนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ